รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โยคะนมัสเต รายการที่จะพาคุณไปพบกับชีวิตจริงของโยคียุคใหม่ คนที่เปลี่ยนชีวิตจากการฝึกโยคะ และจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณ วันนี้พบกับแนน ชลิตา เฟื่องอารมณ์ นักแสดงนักเขียนผู้ฝึกโยคะมากกว่า 20 ปี แต่รู้ไหมว่าโยคีสาวสวยคนนี้เคยไม่มั่นใจในตัวเองมาก่อน แล้วทำไมโยคะถึงช่วยให้เธอเป็นคนบันเทิงแถวหน้าได้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบิสตรามารีนคอลลาเจนไตรเพปไทด์ 10,000 มิลลิกรัม
มันเหมือนจับพลัดจับผลูมากกว่านะ เพราะว่าครอบครัวเราเป็นครอบครัวบันเทิง พ่อเป็นนักแสดงมาก่อน อาเป็นนักร้อง แล้วการที่แนนเข้าวงการได้ก็อาจจะแบบเขาเห็นว่าเป็นลูกชลิต ลูกพ่อก็แบบหน่วยก้านดีหน้าตาใช้ได้ ก็เลยเรียกเขามาเล่น มันก็เลยทำให้เราอยู่ในวงการนี้เรื่อยๆ แต่โดยนิสัยจริงๆคนขี้อาย
Just put your paws up.
ถ้าย้อนกลับไปสมัยเด็กเรียนเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบเรียนหนังสือ บ้าเรียน อยู่ห้องคิง เรียนเก่ง ไม่ชอบยกมือตอบคำถามเลยไม่เอา <laughs> ต้องแบบว่าหลบอยู่หลังห้องให้ครูชอบต้องมาครูต้องมาเรียกไปทำกิจกรรม เราไม่ได้เป็นคนที่กล้าแสดงออก
My mama told me when I was young, we're all born superstars.
ไม่มั่นใจในตัวเองดีกว่า ใช้คำนั้นดีกว่า ไม่มั่นใจว่าเราจะทำอะไรเราได้ดี ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง เราถูกเลี้ยงมาแบบโบราณ ไปเรียนหนังสือเนี่ย แม่มีคนขับรถไปรับนะ เป็นเด็กแบบคุณหนูอ่ะชีวิตเราไม่ได้ปากกัดตีนถีบไม่ต้องทำอะไรด้วยตัวเอง ไม่ต้องขึ้นรถเมล์ไปเรียนเหมือนเด็กคนอื่น คือชีวิตค่อนข้างสบายตั้งแต่เด็ก คือบางคนอยากเข้าวงการต้องประกวดถูกไหมมันมีประกวดแบบสาวแพรวหนุ่มแพรวหรือว่าต้องมีแมวมองมามอง เราไม่มีอ่ะ คือผู้จัดเห็นปุ๊บเอาไปเรียกไปเล่นละครเลย จริงๆข้อดีก็คือเราก็เป็นคนเรียบง่ายอย่างนี้แหละ แล้วข้อเสียมันก็มีตรงที่เราจะไม่มีโกอะไรที่สูงขึ้น เราจะไม่มีความแบบอยาก เราจะไม่มีความต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ อันนี้คือข้อเสียนะ ตอนหลังเนี่ยพอเราเริ่มเรียนรู้ว่าคนเรามันต้องมีจุดมุ่งหมายนิดนึง พอตอนเรียนเราบ้าเรียนเราก็คิดว่าพอเรียนม.3 เนี่ยนะม.4 โรงเรียนอะไรดังที่สุดในเมืองไทย เตรียมอุดม ฉันจะต้องสอบให้ได้อะก็เริ่มมีโกละ พอเรียนเตรียมอุดมอยู่ห้องคิง จากเตรียมอุดมไปเราต้องทำอะไรต่อ มหาวิทยาลัยดังที่สุดในเมืองไทย จุฬาลงกรณ์ เราก็มีโกขึ้นมา ฉันจะต้องสอบให้ได้ ชีวิตเราก็เป็นอย่างเงี้ย ไปเป็นระเบียบแบบแผนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ
I'm beautiful in my way, 'Cause God makes no mistakes. I'm on the right track, baby. I was born this way. Don't hurt yourself and regret. Just love yourself and instead. I'm on the right track, baby. I was born this way.
เขาเป็นคนสวยที่ไม่รู้ตัวเองว่าสวย แล้วก็ไม่รู้ว่าความสวยเนี่ยมันมีค่ามีกำไรกับผู้หญิง โอกาสที่เกิดขึ้นเนี่ยอย่างแรกเลยก็อาจจะเป็นเพราะว่าพ่อเขาเป็นนักแสดงนะฮะพ่อก็อยากให้ลูกเนี่ยเจริญรอยตาม แต่จริงๆแล้วเนื้อแท้เนี่ยแนนเป็นเด็กชอบเรียนหนังสือชอบอ่านหนังสือ อยากจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยดีๆเข้าโรงเรียนดีๆให้ได้มีอาชีพที่ดี เท่านั้นเอง ไม่ได้ชอบความเป็นดาราคือไม่ชอบอยู่หน้ากล้องไม่ชอบแสดงออกไม่ชอบให้ใครมาสนใจนั่นแหละเป็นแนน
คือจะบอกว่าไม่รักมันคงไม่ใช่ มันก็คงเป็นจีน เป็นสายเลือด อยู่ในสายเลือดว่าเราทำมันง่าย แล้วเราก็ คนก็ชอบ คนรู้จัก เราก็อาจจะไม่ได้ เป็นนางเอกแล้วสมัยก่อน เราก็เริ่มจากเล่นละครเป็นนางเอก เป็นนางเอกเสร็จแล้วเป็นนางร้าย แล้วก็เราก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าแบบ อาชีพนี้ถ้าเราเล่นต่อไปเราคงต้องเป็นแม่หรือเป็นยาย ด้วยในเมืองไทยเนี่ย พอผู้หญิงเราอายุมากขึ้นแบบ 40 35 ขึ้นไปเนี่ย บทบาทที่ดีๆที่จะเล่นมันไม่เหมือนฮอลลีวูดอ่ะ มันก็เหลือไม่มีโอกาสเลือก ตัวเราไม่มีโอกาสเลือก เราไม่อยากไปเป็นแม่เป็นยาย เพราะเรารู้สึกว่าเรายังเด็กอ่ะ คือถึงเล่นเราก็ไม่เชื่อ เพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันยังไม่ได้เป็นแม่คน ฉันยังไม่ได้เป็น ยายคน แล้วจะให้ฉันไปเล่นอย่างนั้นมันไม่ใช่ แต่ด้วยอายุเราต้องยอมรับสภาพว่าเราต้องเล่นอย่างนั้น นักแสดงมันเป็นอาชีพที่มีเกียรติ เป็นอาชีพที่ดี พ่อเราก็ทำเลี้ยงดูเรา เพียงแต่ว่าตัวเราเองแบบเราอยากจะทำอย่างอื่นอะไม่ใช่แค่หยุดตรงนี้ เพราะนั้นในเมื่อเราไม่อยากเล่นเราจะทำอะไรอย่างอื่นต่อ
ในวันที่ใจมันจะยอมแพ้ วันที่มองไม่เห็นแสง
คือเราเริ่มต้นโยคะจากคุณแม่พาไป เพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วอ่ะไม่ค่อยมีคนรู้จักโยคะเท่าไหร่ คือทุกคนก็จะนึกว่าต้องมีแต่คนแก่ไปเล่นโยคะ เราในเด็กสุดในคลาสเลยที่ไปอย่างเงี้ย ก็ไปแบบเหยียดยืดอะไรเราก็เออก็ดีก็สนุกดี มันเป็นอะไรที่เราได้อยู่กับตัวเองสักช่วงเวลาหนึ่งอันนี้เราชอบมากเพราะโดยนิสัยเราอ่ะ เราเป็นคนนิ่งๆ เป็นคนที่ไม่ชอบไปเจอคนมากมายวุ่นวาย เจอต้องไปเฮฮาปาร์ตี้อะไรเงี้ยนิสัยเราไม่ใช่คนอย่างนั้น หรือว่าถ้าจะไปออกกำลังกายอย่างอื่น ตีแบดตีเทนนิสก็ต้องไปหาคู่เล่น แล้วเราก็ไม่ชอบไปต้องไปรอคนนู้นคนนี้เพื่อจะออกกำลังอ่ะเราก็เลยแบบว่าเราอยากไปคนเดียวอะไรก็ได้ที่เราทำได้คนเดียว ได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองหายใจเข้าออกเราก็มีความสุขแล้ว แรกๆก็คือแค่นั้นว่าไปแล้วมันก็ดี แค่นั้น
วันเวลา ที่จะพ้นจากความอ่อนแอ แล้วเขาจะเดินเข้ามายื่นมือดึงให้ฉันนั้นเห็นแสงทางข้างหน้า เติมพลังชีวิตให้ฉันได้พบกับตา ในวันที่ฉันนั้น ไม่มีใคร
เรื่องโยคะท้อไหม ท้อจะไม่รู้อยากจะเลิกเรียนไปหลายรอบแล้ว เพราะว่าเจ็บ เจ็บหลัง เจ็บขา เจ็บมาเป็นปี กระโดดล้มก็เจ็บ คือเจ็บอ่ะ ฉันอยากจะพัฒนาตัวเอง อยากจะทำท่าต่างๆ ให้มันได้ดีขึ้น แต่ว่าพอทำไม่ได้ มันก็เซ็งอ่ะ มันก็เมื่อไหร่จะทำได้สักทีวะ <laughs> แบบเจ็บ คือหลักๆที่เซ็งมันคือเจ็บตัวมากกว่า เราไม่ได้เวอร์ แต่แบบเป็นคนแบบไม่ชอบความลำบาก เข้าใจป่ะ คือจะไม่ชอบแบบ อะไรที่ไปปีนเขาอะไม่ต้องมาพูดกับฉันไม่ไป อะไรที่ไปกางเต็นท์นอนไม่ไปไม่ต้องมาชวน
ฉันนั้น ไม่มีใครเขาจะเดินเข้ามา ตอนใจที่ท้อแท้มีเรี่ยวแรง
มันก็ดีตรงที่ว่าเราเห็นความมหัศจรรย์ในร่างกายเราเกิดขึ้นทุกวัน ถ้าเรารู้จักใช้มันอย่างถูกวิธี ถ้าเรารู้จักฝึกฝนอย่างถูกต้อง ถ้าเรามีความไม่ท้อถอย ถ้าเรามีความพยายาม มันก็ต้องทำได้ เราเอาทุกสิ่งทุกอย่างเนี้ยมาใช้กับเรื่องอื่นๆในการดำเนินชีวิต